มา สบายดีและสวัสดีเด้อทุจ้า สบายดีป้าลุงเบิดสุขุสุขคนนะ อ่ะ สบายดีไหม ไป มาทางนี้ มาทางนี้ สบายดี ไปได้ขึ้นขี่รถปะ เอาไปยังห้องน้ำนะ เอ้า ตกห้องน้ำนะ เอ้า มาพี่ลูก ได้อาไปปะได้ <laughs> ดิ ห้องน้ำ เฮ็ดยังห้องน้ำนะ ทุจ้า งามๆ นี่ เอ้ย เก่งเก่งเก่ง ไปไปไป ไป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  เอ้ย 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 อันนี้ โอ้ย อันนี้มา อุ้ย อุ้ย มาเล่นนำอาแต่เช้าแต่เช้า มา แมว ทุจ้า ทุจ้าเลยแท้ โอ้ย บ่ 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 เข้าห้องอาทิตย์ เหม็น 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 ผู้ ผู้ ไป ผู้ ไป นี่ เออ บ่มีแมวดอกลูก ไป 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 โอ้ย ย่านนะ อัน จึงดึงได้ อัน ฮอตจึงดึงได้ บ่มีแมวลูก บ่มีแมว แมวมาแต่ไส เฮือนอาสิมีแมว เว้าไป พุ้น เฮือนอาบ่มีแมวดอก โอ้ย เสียวเด้ บ่ปลดก็ย่าเดียวก็ลงละหา <laughs> ปลดเกิบ ปลดเกิบ เอ้า สบายปะ มีหยัง มีหยัง เออ ตีมันแล้วลูก ตีมัน โตหักเองแฮงเนาะ โตเองแฮง เห็นยังจ้ะ เองแฮง มันแข็งเนาะ วิชา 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 เว้าวิชา เว้าวิชา ฮะ ไปไส ไปไสลูก เสียวเด้ เสียวตกโซฟาเด้ อุ้ย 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 ใส่เกิบ ใส่เกิบ ไป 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 ลงล่างไป ใส่เกิบไว้ มาอาใส่ให้มา นั่งลง ใส่เกิบไว้ นั่งลง นั่งลง อาเสียวนะ อาเสียวตก มา ยับมา ยับมา ย้อนแข้งลง ย้อนแข้งลง <laughs> อาเสียวเจ้านี่ มา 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 ตกนะ มาพี่ โอ้ คนน้อยๆ อันนี้ จะแม่นดื้อนี่ นั่งลง นั่งลง ไป ไป ลงล่างไป ยับมา นี่ โอ้ นั่ง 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 หยุด ใส่เกิบก่อน ใส่เกิบก่อน ใส่เกิบ ใส่เกิบ พาสิไปใส่ No, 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 no.
เอานี่ไปให้พาไป วัด วัดจ้า นั่นไม้จิ้มแข้วอานะ อาห่วงนี่ดิ เอา โอ้ย ใส่ลูกเสืออาก็ยังใส่บ่ได้ได้ กระทางเนี่ย สั่งเด้ สั่งคนเด้ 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 ไปไหม ให้พาพูดได้ เฮ็ดนากับของอานะ คนเฮานี่ นี่ นี่ เอานี่ไปให้พานี่ ไม้จิ้มแข้วอาล่ะ อุ้ย <laughs> เออ เอาแม่ ลิปสติกไปให้พาล่ะ โอ้ย ไปลงล่างไป
สบายดี
เฮ็ดแจกมาดิ โอ้ย ไปลงล่างไป อุ้ย ไปปะคนก่อน อุ้ย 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 ไป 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 ไป
มาหาเอ้ย
มันเอาบ่ถึง มันจะเอาแค่อีก ไป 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 โอ๊ย ไปปะก่อนเด้อ แมวกัดตาเด้อ นั่น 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 เอาเกิบเจ้านี่ เอาเกิบนี่ ใส่เกิบ ใส่เกิบลูก ใส่เกิบเลย ดอกเสีย ติ๊กแม่มันเลย
ว่าจะใส่ที่เจ้านางดิ
เออ ค่ะ นั่นเพิ่นก็ว่าลิปสติกข่อยได้เลย ข่อยเห็นก็แต่ วัด วัดจ๋า วัดจ๋า คือบ่จ๋า วัดจ๋า จ๋าได้ไหม เว้ย รับแต่ช่างกันอีกเว้ย มันไม่สวยนะ เออ เพิ่นไปเอา เพิ่นแมวอยู่ ฮู้บ่ว่าเฮือนอามีแมวนะ ฮะ แมวเจาะตาเด็กน้อย เด็กน้อยคือวาสนานี่ เด็กน้อยขี้ดื้อ เด็กน้อยขี้ดื้อบ่ นั่งบ่นี่ นั่งบ่นี่ เด็กน้อยขี้ดื้อ มันสิกัดตา เจาะตา แมว ฮะ แมวอีหลีเฮ้ย <laughs> <laughs> ว้าวแมวแมวมาอีหลีน่ะ <laughs> นั่งขกมอกอยู่ เอ้ย เป็นได้ลูกเป็นได้ ฮะ เออ อาว่าหยอกลีมีอลี มีแมวอลี เห็นว่าแมวน่ะ อีหลาเห็นบ่ อย่าไปใกล้มันอย่าไปใกล้มัน มันจะไปนะ บาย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 เพิ่นว่า บายบาย เอ้าอีหยังตกน่ะ มักลี่อา อาบ่ได้กินซับ ตกเชย สิได้เด้ อย่าไปใกล้มันอย่าไปใกล้มัน เอาบ่ย่านบ่ บ่ย่านบ่ ฮะ ด่าบ่ย่านบ่แมวน่ะ แมว บายบายบายแมวบ่ ห้องมันมาหาติ ห้องมันมาควักควักมา แล้วมันย่านหมากัด ห้องมันมาเด้อห้องแมวมาเด้อ อย่าไปใกล้เด้อไปใกล้อ่ะมันไปแล้ว มันย่านในโอ ไอโอละ มันไปแล้วลูกไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วไปลิ บ่มีแล้ว ไปแล้ว ไปบัดนี้ย่างเขา ย่างเขาเฮือนเฮาผู้ว่ามันไปแล้วไปแล้ว หยังเบิ่งหยัง ไม่พลอย ไม่พลอยกวาดเฮือน มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เด้อเจาะตาเด้อเจาะตาเด้อเอาไปใช่นะ มา อาไปป้าเด้อ อาไปป้าเด้อ มันไปแล้วลูก โดยมาไว้ ไปแล้วผู้มันไปพังนะเลย ไปไปเบิ่งไป หืมหืม บ่บ่บ่ มาพี่มาพี่ เบิ่ง อายสิตีคนก่อนมานี่ ไปเด้อไปเบิ่งแมวเด้อ คืออยากเก็บแท้ลูกขยะขยะนะฮะ ดุแท้ ย่างเอาก็ได้ดอกไม่ต้องเล่นดอก น้ำหดต้นไม้อาเด้ อา น้ำหดต้นไม้อา ใช่อานะ คนได้อานะ ชี้ดู ใช่อานะ ใช่อานะ <laughs> ใช่อ่ะใช่อ่ะชี้ดูชี้ดูให้กันให้กันเนี่ยนะเห็ดกอดเอิกใส่กันอีก หืม เห็ดหนาบึ้งเห็ดกอดเอิกไป โอ้ย อาชินีป้าก่อนจ้ะ หลานงอกเลยอานีป้าก่อนเด้อ ชินีป้าหลานก่อนงอกรถ เออกอดเอิกเมื่อรถ กอดเอิกเมื่อเฮือนวะ ฮะ หลานงอกเลยเฮ้ยหนีป้าก่อนเด้อ หลานงอกแหละกอดเอิกหนีแหละ งอกแล้ว เห็ดกอดเอิกเห็ดงอกได้ อานีป้าก็เด้อ งอกเห็ดกอดเอิกเห็ดหนาวึ่งแฮ่
งอกแล้ว
หนีบ่นะมาหากันหนีพุ่นน่ะ
งอกเลย
เอ้ย ไปป้าก็เด้อไปป้าก็เด้อ งอกรถงอกรถเมื่อก็
ใหม่เลย
ไปป้าก็ ไปป้าหลานก็
มันกับมัน
แท้เดี๋ยวนี้ฮะ อย่าง พูดว่าอย่าง
เจ้างอกหรือว่า
เช้าแล้วงอกนะ
กินมามัน
จะเพิ่นงอกประตูวานนี่ละติ เห็ดง่ายๆพอเราเอาสิเมื่อรถแหลนใช่แล้วเพิ่น
ไปดิ กินมัน เปลือกกินมัน
บ่ว่า
เมื่อ มันนะ
มกใจอันคืออันนั่นเนาะใจขี้เท่าเนาะ
นี่แบบบ้านนี่รถมันกิน
ฟัง
ใหม่ไว้
มันก็ไม่เลย
แซ่บดู กินข้างใน
เฮ็ดเอานะเฮ็ดเอานะแหมทำเป็นเนียนทำเป็นเนียน
เดี๋ยวโทรศัพท์แม่
แหมทำเป็นเนียน ทำเป็นเนียนเฮ็ดจับโทรศัพท์เฮ็ดจับมากอด
โทรศัพท์แม่
มันตกแต่กลับไปล่างเอาคือเขาเสียดาย
ก็สั่งงานค่ะ
ยังไม่ทันกินเลย กินบ่ลูก กินบ่ กินบ่ ฮะ อีได้สิกินบ่นี่ ตัวเห็นแมวเห็นแมวมาอะไร
กินได้ไหม กินได้
กินบ่ดิมักชลีนี่กินบ่
กินมันนะ
ทุจ้า
ถูกกันถูกกัน
ทุจ้า
ถูกไหมถูกอาไหม
บ่ อันนี้ของอานี่เจ้าเลยกินแล้วอันหนึ่งเนี่ยอาให้อันหนึ่งเลย ที่อยากได้อีกอยู่
ใจว่าถูกขอบใจ
ใจไหม
ขอบใจเปล่าไหมลูก
ใจ
ว่า
อันนั้นบ่เว้าน้ำเหรอวะ
ใจเหรอ
ที่สิเยาะลงแต่โตไปใจดอกลูก ใจเด้อ
ใจทุขึ้น นั่นแหละลูกละเก็บไว้มันหล่นนะ
เออจับไว้จับไว้มันสิหล่น ชาติไปแต่สั่ง
อย่าใส่อารมณ์เพิ่นได้
โอ้ยถูกหลายเทื่ออยู่ได้มื้อนี่ แซ่บบ่ลูก
เฮาบอกคือหนึ่งสองเทื่อ
แซ่บบ่
ถ้าเพิ่นยังบ่เฮ็ดยังบ่เฮ็ดจ้ะ
แซ่บบ่ลูก
ถ้ามาเพิ่นนั่นเฮาตั้งกล้องเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นเฮ็ดโลด
อีสาวหน้าแตก ให้ลายอะไรหน้าก็ได้แตก แม่นบ่คนน้ำตาลายนี่
เอ็มเฮ็ดอะไรลูกเอ็มแกล้งเจ้าเฮ็ดอะไร บอกอาดู
เอ็มเฮ็ดได้ลูกเอ็มเฮ็ดได้
เอ็มเฮ็ดซี่เฮ็ดซี่เพิ่นว่า ตอนเพิ่นดินสไลเดอร์นะ
บ่ลูกเอ็มเฮ็ดได้เอ็มเฮ็ดได้กับอีหลาน่ะ
เอ็มเฮ็ดอะไรลูก
เอ็มเฮ็ดได้เอ็มแกล้งอีหลาน่ะได้ลูก
เอ็มเฮ็ดอะไรเอ็มทุบนี่ทุบนี่บ่
ฮะ เอ็มเฮ็ดได้นะบอกอาดู
เพิ่นว่านี่จี้จี้จี้เพิ่นว่า
ขี้เดียด
ดินสไลเดอร์เลยอยู่เฮือนน่ะตัวแกล้งแล้ววะฝุ่นเราไล่โอกาสใส่
เขาก็ใส่ดิ เขาเอาคืนบ่
อ้าวเดี๋ยววะ
<laughs> เอา
อ้าวเอ็มนี่วะ
มาพี่ลูกมาพี่ มาเร็ว
อ้าวเอ็มนี่จิโร่
มาเร็วเร็ว มันแดดได้มื้อนี้มันแดดได้มื้อนี้น่ะ แดดได้นี่ คุมมันไปรอบเช้าบ่
สวย
เอ้า
ยังไม่ได้ไป
ยังบ่
เมื่อกี้นี่มา พวกคนมาบ่อมบ่อมไป อ้าว เราได้ยินเสียงรถตืดมา
อ่ะกูมาไว้เถอะดิ
การที่ว่าเสียงรถตก ถ้าว่าเที่ยงคืนเนาะเสียงรถตกมา
วัดนะ วัดนะเอ้ย
เอาว่าได้เสียงรถตัวปืดอยู่
หื
ใช่สมา
ไป
คือได้ยินเสียงรถตัว จะไม่ได้ขี่รถตัวไปว่า
ขี่รถกันแล้ว เอากันจอดเปิดประตูแล้วกันก็เปิดเขาเพื่อน ชินมาส่งฮอดกกคูนค่ะ ไปเห็นเมื่อ
มานะแม่ลูกมันลมทับหัวนะฮะ
ญาติเดี๋ยวนี้นะ
อย่าเฮ็ดมันสิเท่ของแม่
ญาติหมองกกคูนนี่ได้ <laughs> ญาติมันกลุ่มนี่ได้ ยังลูกแซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่ เฮ้ยเพิ่นไปแมวน่ะ แมวกัดได้จะเห็นบ่แมวกินนี่ ตั้งย่างเก่งแล่นเก่งอะไร พูดพูดพูดแก้มสิโยดอะฮะ
กาวแม่ขั้นนะ
อุ้มก็อุ้มบ่ไหวเลยเจ้าน่ะ
น้อยอยู่ค่ะ
แน่นคือหยังนี่ เบิ่งขาที่มันบ่ได้น้อยนะฮะ เบิ่งเอาโลดอะเวลาถอดอันใช้ส่งขาสั่นเป็นมัดเป็นมัดอยู่ เอาไปรักไม่จอยเหรอ เอ้ยอ่ะรักก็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 กอดก็กอดไม่จอยก็
มาได้ไหม
เอารักแน่ ห่วงแท้
รักลูกสาวหล่ะ ลูกสาวทุน ทุนหัวของแม่
โอ้ยโอ้ยเพลงไม่จอยก็โอ้ย โอ้ยรักกันรักกันโอ้ย โอ้ก็รักน้ำกันรักน้ำกันรักน้ำกัน
เออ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  พ่อกับบ่ได้ไล่อะไรอ้วนเลย บ่แม่นว่าติดตัวพ่อกับบ่ได้คือกัน
ไปละนี่กอดได้กอดได้เอ้ยเพลงกัน
รักกันรักกัน
รักกัน
อย่านะดิ
เป็นยัง ย่านเขาเอาความหักไปบดบ่ โอ้ยเพลงกันเพลงกันเอ้ยว่าได้เหนียวนี่ คนก้นนะ <laughs> จังเด้
แม่ก็รักลูกนะบ่รักลูกสิรักไผ ลูกกับผู้เดียวผัวกับผู้เดียว
อันเบิ่งคลิปอันตัวที่อัน เป็นห้องกวกว่านี่ฮะอันที่อันว่ารักรักกันก็เย็นนะเป็นห้องกวกกวกฮะเป็นหายฮะ เป็นสั้น โอ้ยรักไม่จอยก่อน วาสนาไปแล้วรักไม่จอยก่อน รักก็รักก็
แม่พาแพงแพงอยู่ดิ
กอดก็ กอดไม่จอยก็
พาเอาอยู่ดิแล้ว
กอดกอดไม่จอยก็ กอดก็กอดกันก็โอ้ยโอ้ยกอด
อย่านะสิอย่านะ
ยังเด เอาโตไปไกลไม่จอยกันที่รักไม่จอยนี่ เอ้ยจังเด้ ลานเอ้ย
อย่านะ
จังเด้ ยิกจะบ่นี่
พออันพ่อกอดกาตีตุยตุยได้นะ
ถ้ากอดเบิดอะไรแน่ดิ
เออทำกอดเรากอดเบิดซองมาน่ะเออให้กอดไว้แต่ว่ากอด ลูกกับกอดแม่สินะ
นั่นบ่ยอมไปเด้อเฮ้ยบัดนี้เฮ้ย เอ้ย
จะมากอดแต่แม่ผู้เดียวนั้นตีแล้วตุยตุยแล้ว
ใจเป็นใดวาสนาเธอเกือบเฮียเพิ่นว่ะ โอ้ยรักไม่จอยก่อนไปรถ
อย่าไปลูกอย่าไปเด้อ รักกันรักกัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยรักจังเลยโอ้บัดนี้
รักกันเด้
<laughs> ผู้ชนไปได้เหรอเที่ยวปะ ไปขี่รถปะ ขี่รถปะ
ไปขี่รถก่อนเด้อ
โอ้ยเอาไม่จอยไปขี่รถก่อน ไปไปลุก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  ขี่รถขี่รถขี่รถ เป็นหยัง
อย่าสิดอกอย่าแกล้งแม่เฮาสิดอกเบาเลยอย่าสิดอก
<laughs> โอเคโอเคจ้ะ
อย่านะ เอออย่าอย่า
ดีอะ รักวาดได้ค่ะรักวาดก็ รักวาดนะ รักวาดนะจ้ะ แพงนะจ้ะ มา มา จุ๊บนะ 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 อ่ะ จุ๊บนะ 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 <laughs> หนีเพิ่น อ่ะ หอมแน่ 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 มาเด้อ มาเด้อ แมว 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 มา อ่ะ แพงแน่ อ่ะ แพงแน่ อ่ะ หอมแน่ นี่ มาจุ๊บแน่ จุ๊บแน่ จุ๊บแน่ แก้มแตกๆ นะ หึ ให้อาแพงแน่จ้ะ หาแพงแน่ ถ้าบ่ให้แพงแม่จอยนะ แพงวาดก็ได้มะ พาไปเที่ยวก่อนเด้อ ไปเที่ยวกับแม่จอยก็ <laughs> อีหยังเว้าอีหยัง อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด เหยียบหางนะฮะ บ่เอา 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 เอา มาเอานำอาพี้ อีหล่าสิกินอีกอยู่บ่ ถ้ากินนี่ นี่เอาของอานี่ น้ำทิพย์มันตกแหละ ตกแล้ว <laughs> แซ่บบ่ แซ่บบ่ อีหล่าอย่าถิ่มนะลูกเด้อ อย่าถิ่มเด้อ โอเคบ่ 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 ไปอย่าไปเด้อ แมวกัดตาเด้อ
แมวมาแล้วเด้อ
เห็นบ่แมวกินนี่อีหล่า เห็นบ่แมวน่ะ เห็นบ่แมวน่ะ ใช่หมาแมวอันเฮาเห็นกินนี่นะ กิน กินเนาะ แมว บ่ใช่ก็ย่าหัวนะ มันเวียนหัวนะ หลานเลย ไป โอเค สำหรับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้สาวทองก็สิจบคลิปไปแล้ว นี่ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อ ไปแล้ว สบายดี
สบาย
เนี่ยนะ มึงเนี่ยแม่จอยเฮ็ดนะ สบายดี เฮ้ย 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 สบายดีก่อน จ้า
จ้าก่อนเนาะ สบายดี อย่างซี้เด้อ เจ้าอยากบ่ เจ้าอยากกินมันบ่